สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ เจอกันอีกคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ ได้นำพระเหรียญมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ว่าเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้ยังไงนะครับ มาดูกัน สำหรับวันนี้นะครับได้นำพระเหรียญ หลวงพ่อคงนะครับ วัดบางกะพ้อม มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันนะครับ จะเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้ยังไง รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ท่านใดที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญนะครับ ให้คำแนะนำติชมกันมาได้นะครับ คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนะครับ และขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป นะครับ ขอบคุณมากๆทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์กันเข้ามาให้ความรู้กันเข้ามานะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ มาดูกันนะครับ และเหรียญนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแท้ มีราคาเล่นเช่าหากันอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าเกิดเหรียญนี้เป็นเหรียญไม่แท้ ก็แนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ยินดีรับฟังทุกๆคอมเมนต์นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ทำคลิป วันเว้นวันบ้างนะครับ อาทิตย์ ละละครั้งบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์นะครับโควิด กำลังระบาดหนักนะครับ ช่วงนี้ ก็เลยต้องระมัดระวังนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ทุกๆท่าน ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ ที่ระลึกปี สองสี่แปดหก นะครับ จะแท้ไม่แท้ยังไงรบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้ใช่เขาเรียกว่าเป็นเหรียญลงยาหรือเปล่านะครับ หรือเรียกยังไงนะครับ สำหรับช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับได้ทำคลิป เพื่อขอความรู้จากพี่ๆเพื่อนๆจากหลายๆท่านนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับจะได้ติชมกันนะครับว่าพระที่มีเก็บสะสมไว้ จะเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ เหรียญนี้นะครับรู้สึกว่าจะ มี ความหนา ของเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่หนานะครับ ดูจากด้านขอบ จะเป็นเหรียญ เหรียญเงินเหรียญอาปาก้าหรือเหรียญอะไรนะครับพี่ๆท่านใดที่รู้นะครับ ก็บอกกล่าวกันมาได้นะครับว่าถ้าเกิดเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ ปกติจะเป็น เหรียญเนื้อเงินหรือเนื้ออาปาก้าหรือเนื้ออะไรนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ ก็บอกกันมาได้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ หากถูกใจนะครับทุกๆคลิปที่ได้ทำลงไปฝากพี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกๆท่าน เพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้ทำคลิปนำพระที่เก็บสะสมไว้ มาลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ จะแท้หรือไม่แท้ยินดีรับฟังทุกๆคอมเมนต์นะครับและขอบคุณอีกครั้งนะครับทุกๆคอมเมนต์และทุกๆท่านที่เข้ามารับชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับของเหรียญนี้นะครับ ตรงกลางนะครับเป็นมีรอย รอยกาวนะครับเอาไม่ออกนะครับเป็นรอยกาวร้อนนะครับแกะไม่ออก ติดอยู่กับ เลขยันนะครับ ยังมีอยู่นะครับเอาไม่ออกนะครับ จะเอาออกได้ยังไงนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ทราบก็บอกกันมาได้นะครับ นะ เป็นเป็นกาวนะครับเป็นกาวกาวร้อนนะครับ แต่ติดอยู่กับเลขยันนะครับ แข็งมากนะครับเอาไม่ออกมีวิธีออกยังไงนะครับท่านใดที่ทราบก็แนะนำกันมาได้นะครับวิธีการที่จะเอากาวนะครับออกจากเหรียญนะครับ พยายามแคะออกนะครับแคะไม่ออกติดแน่นเลยนะครับสำหรับตรงกลางนะครับ จะมีวิธีออกยังไงได้บ้างนะครับรบกวนพี่ๆนะครับเพื่อนๆแนะนำกันมาได้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับดูโดยรวมนะครับ คิดว่าชัดนะครับ คมชัด แต่จะแท้ไม่แท้ยังไงนะครับอันนี้ไม่ทราบนะครับรบกวนพี่ๆเพื่อนๆท่านที่มีความรู้บอกกล่าวกันมาได้นะครับ คิดว่ายังมีอีกหลายๆท่านนะครับที่เก็บสะสมพระเครื่องไว้นะครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่นะครับปู่ย่าแต่ไม่ทราบว่าที่มีอยู่ จะเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้นะครับ เพราะส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิด ได้มี ใครได้มาชมนะครับส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะบอกว่าพระที่เรามีอยู่เป็นพระไม่แท้ ไม่แท้เป็นส่วนใหญ่หรือว่าไม่ไม่แท้เกือบทั้งหมดนะครับ แต่อันนี้ก็โทษเขาไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่า เราไม่มีความรู้นะครับเพราะว่าเราไม่มีความรู้ ก็เลยได้ทำคลิป เพื่อที่จะขอความรู้จากพี่ๆเพื่อนๆท่านที่มีความรู้ และให้ความรู้เป็นวิทยาทานนะครับ เพราะทุกวงการนะครับมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับ ปะปนกันอยู่ทุกๆวงการนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ใจดีนะครับมีความจริงใจ ที่จะบอกว่าเป็นพระแท้และพระไม่แท้ ก็ยินดีนะครับรับฟังทุกๆคอมเมนต์ทุกๆคำแนะนำนะครับและขอบคุณทุกๆคำแนะนำนะครับ ฝากอีกครั้งนะครับหากถูกใจคลิปทุกๆคลิปนะครับที่ได้ทำลงไปฝากพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับทุกๆท่านเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ให้ความรู้ให้คำแนะนำเข้ามานะครับ แล้วเจอกันในคลิปใหม่ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ